เข้าเพิ่มอีกแล้วค่ะสำหรับตัว Fortuner คันนี้เลยตัว TRD เครื่องยนต์ สองจุดแปด Sigma โฟร์ คันนี้เลย ทะเบียนก็สวยนะคะ เป็นรถปี สิบเก้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ไมล์แสนสองค่ะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเครื่องยนต์แรงๆ หรือสนใจตัว TRD ตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ หล่อๆ สวยๆ คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราดูสภาพภายในนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไมล์น้อยมากนะ แล้วสภาพภายในคือเป็นเบาะดำตัดแดงสไตล์สปอร์ตมากเลยค่ะ ข้างในกริปหนังตึงทุกอย่างสมบูรณ์ค่ะ ใครสนใจค่ะ Fortuner คันนี้เลยค่ะ สองจุดแปด ขับ สี่ ตัว TRD เครื่องยนต์แรงๆ ขับเคลื่อนลุยได้สมรรถนะ รับรองว่าได้ไปใช้งานตอบโจทย์แน่นอนค่ะ คันนี้เลยค่ะ ที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมกับส้มโอได้นะ เดี๋ยวพาชมค่ะในฝั่งของผู้โดยสาร กว้างมากค่ะ มีการเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อตัวปลั๊กได้ค่ะ แล้วก็เสียบชาร์จได้เช่นเดิมสไตล์ Fortuner อยู่แล้วเนาะ นั่งสบายค่ะ ลุยได้ เครื่องยนต์แรงๆตัวนี้เลยค่ะ สองจุดแปด TRD ขับ สี่ ตัวนี้ลุยแรงสมรรถนะ รับรองว่าตอบโจทย์พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ หน้าจอทัชสกรีนค่ะ เครื่องยนต์แรงๆเลยค่ะ ในสไตล์ TRD ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้เลย สนใจทักหาส้มโอได้เลยนะคะ มีพร้อมส่งมอบเพิ่งเข้ามาเลยคันเดียวสวยงาม ไมล์แสนสองราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจสามารถฟรีดาวน์ซื้อสดทักมาได้เลยนะคะ ส้มโอเพชรยนต์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม เดี๋ยวส้มโอทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ให้นะคะ